ฮือฮาคู่รัก90ยกครอบครัวกลับไทยรอบหลายปี หลังย้ายไปอยู่อเมริกา โบกมือลาวงการบันเทิงและตัดสินใจไปใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอยู่ที่ต่างประเทศสำหรับคู่ของนักร้องสาวเจนนี่ เจนนิเฟอร์โปลิตานนท์และพระเอกหนุ่มอั๋นศราวุธนวแสงอรุณและตอนนี้ก็ได้กลายเป็นพ่อแม่ลูกสาม กันแล้วโดยพี่สาวคนโตน้องเอวาลีนพี่สาวคนรองน้องเอลีนาและน้องสาวคนน้องเอมิลี่โดย5ชีวิตพ่อแม่ลูกตอนนี้อาศัยอยู่ที่วอชิงตันสหรัฐอเมริกา ล่าสุดคู่รักเจนนิเฟอร์อั๋นได้พาลูกๆทั้ง3คนบินกลับมาเมืองไทยในรอบหลายปี เพื่อร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนรักในงานแต่งหญิงรฐากับตุล เท่านั้นไม่พอยังมีโอกาสพาเด็กๆไปเจอกับพระเอกหนุ่มแอนดริวโกรกสัน ซึ่งเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของเจนนิเฟอร์อั๋นพร้อมแชร์ภาพด้วยกันสุดอบอุ่นโดยหนุ่มแอนดริวระบุว่า ลุงกับหลานสนุกสนานพอกัน Uncle Bamboo แอนดรู #รักเด็ก #ดูปลา